จะเลยนะครับเลยพี่น้องนะครับได้รับรางวัล นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับรางวัลที่หนึ่งสามพันบาทรางวัลที่สองสองพันบาท
เซียนบี้ครับ
รางวัลที่สามหนึ่งพันบาทนะครับ มอบให้สำหรับผู้ใดปลาใหญ่
<laughs> มาแล้วครับ เซียนบี้
นะครับ
เซียนบี้สปิว
ปลาใหญ่กับน้ำหนักอยู่กับตาสั่งนะครับ
ว่าอย่างบี้นวลจันทร์
มาร่วมปลาบึกนะครับปลาบึกว่าได้เขารางวัลน้ำเพิ่น
วันนี้นะครับ เข้าป่านะครับไม่เปล่าครับไม่เปล่า
นะครับปลาบึก
ครับผมวันนี้ก็ ตกปลาตกปลาแข่งนะครับไม่ใช่แข่งครับ ทำบุญครับทำบุญ บ้านวัวบานะครับ พบกับนี่ครับ เซียนบี้เหมือนเดิมครับเซียนบี้สุดสแนน จัดไปแล้วหนึ่งตัวนะครับเข้าปากนะครับ หนึ่งแต้มนวลจันทร์ไซส์ ประมาณหนึ่งกิโล แล้วก็ผมนะครับ เซียนเบนซ์เอ็นตึงก็จัดไปหนึ่งนะครับแต่ว่าฟาวครับไม่นับแต้มแต่ได้ตัวปลา เกาะจมูกครับเกาะจมูก ติดตามผลงานกันต่อไปนะครับผม ครับ
อยู่ไปเบิดเด้อครับ
นะคนข้างๆครับ
ขอบคุณครับ
ขึ้นแล้วครับนวลจันทร์ นวลจันทร์ไซส์หนึ่งกิโล ไม่แล้วครับ
หนาพุ่นเสียบใส่เดือนบ่ทันปลานิดหน่อย ปลานิดหน่อยเอาพอดี โอ้
จะฟาวหรือ ฟาว ลากรถ ลากเลยพี่
จันใส่เจ็ดใส่แปด เงื่อนก็บ่กินกับ
นี่ครับอีกหนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยวเช็คความถูกต้องครับ โอเคครับ เชนบี้ไปสองแต้มนะครับเข้าปากครับพี่น้องครับ
เบ้นตักตักตักเข้าไป
เชนบี้ เชนบี้ครับ
ที่ตรงที่ตรง
พี่สุกไซแวนนะครับ
ไปทางไปทาง ปลายี่สองหน่อย
โอ้ มาถึงแล้วครับ ลองรู้กลัวเนี่ยนะล้อมือไวบี ตัวนี้ลากลอกนะครับ มี
เอาทางนี้
มีไซส์หรือเปล่าครับ
เนี่ยทำมาเลย
หืม พี่ซกหน่อย อุ้ยเฮ้ย ว้าหลุดครับผม หลุดอีกแล้วครับท่าน ครับผมก็สรุปปลาของทริปนี้นะครับ แบบนี้ ยี่สก ไซส์สองกิโลหนึ่งตัว แล้วก็ นวลจันทร์ นวลจันทร์ไซแวนครับหกถึง หกถึงหนึ่งกิโล ประมาณ ห้าตัว
แปดขีด
ครับ ก็ลูกปลาวันตาเซียนบี้สองตัวนะครับ <laughs>
โอ้ยตัวใหญ่จน
ก็ กันหน้าพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ